ความช่วยเหลือนะครับ ถ้าไม่มี คนข้างนอกพวกเราคงไม่ได้ออกมานะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ ทุกคนที่ร่วมเคลื่อนไหวนะครับ มันทำให้ขบวนราษฎรเรามัน มีความเป็นภราดรภาพเป็นพี่น้องกัน อย่างแน่นแฟ้นนะครับ แล้วก็
ดี
พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไป
มือถือ ลดหน่อยครับ
นะครับ
มือถือลดหน่อยครับ
ก็
มือถือลงหน่อยครับ
ภารกิจนะครับข้อเรียกร้องทั้ง3ข้อก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ความเข้มแข็ง
Yes.
ของการต่อสู้ในช่วงที่อยู่ในคุก แล้วก็ของคนที่อยู่ข้างนอกนะครับ เป็นแรงผลักดัน ให้พวกเราได้ตระหนักนะครับว่า บ้านเมืองเรามันมีปัญหาจริงๆและเราก็จะร่วมกัน ต่อสู้นะครับเพื่อสู่เส้นชัยให้มันจบที่รุ่นเราขอบคุณครับ
ไม่ลดเงื่อนไขค่ะ
สำหรับ
ให้มันจบที่รุ่นเรา
ตัวไม้เองนะครับก็ไม้ก็ยังเป็นไม้ครับไม้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไม้ไปได้ครับผม
รักไมค์กับพี่อานนท์นะคะ
เดี๋ยวเราจะใช้เสียงไม่นานนะครับเพราะมีคนไข้อยู่เยอะมาก
โอเคค่ะ
ครับ
คำถามคลาสสิกอาหารมื้อแรกของแต่ละคนอยากทานอะไรครับแม่แม่พ่อพ่อเตรียมอะไรไว้เลย
ก็
ใส่จุ
ได้อย่างผมก็คงกินลาบนะครับ
กินก้อยไหมคะ
ขอบคุณเป็นพิเศษนะครับสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ของธรรมศาสตร์ด้วยนะครับที่ดูแลเป็นอย่างดี คุณพยาบาลก็ส่งข้าวส่งน้ำนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณหมอที่ราชทัณฑ์ด้วยนะครับที่ ช่วยวินิจฉัยโรคนะครับว่ามันมีผมเป็นโควิดแล้วก็มันลงปอดแล้วก็รีบส่งมาที่ธรรมศาสตร์นะครับ ก็ถือว่า ติดคุก4 เดือน แล้วก็เป็นโควิดเดือนหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นชีวิตที่คุ้มค่า นะครับ
แล้วทีนี้อาการเป็นไงบ้างฮะโควิด
หายแล้วครับหายแล้วครับ
อ๋อหายเด็ดขาดหรือว่าไงฮะ
แต่ว่าก็ หายขาดแล้วครับแต่ว่าก็คงต้องพักฟื้นสักระยะหนึ่งครับเพราะว่าโควิด มันลงปอดทั้งสองข้างครับ
ได้ติดตามข่าวสารบ้างไหมครับมีกลุ่มพลเมืองโต้กลับคุณพันศักดิ์ศรีเทพต่างๆก็ยืนอยู่หลังจากกิจกรรมมันก็กระจายไปหลายประเทศหลายจังหวัดของท่านได้ติดตามข่าวได้รับทราบบ้างไหมครับจากสื่อสารอะไรเป็น
ผมได้ดูทางข่าวแล้วครับ
โอ้รถไปทางไหนไปก่อนเลยรถอ่ะ
คือเวลาผมเห็นภาพของพี่น้องที่ต่อสู้ข้างนอกทั้งพลเมืองโต้กลับทั้งรีเดมแล้วก็ ป้าๆที่ช่วยมายืนปล่อยพวกเราเนี่ยมันทำให้ตื้นตันบางที เรารู้ว่ามันมีกล้องวงจรปิดจับอยู่แล้วก็แบบต้องเดินเข้าไปในห้องน้ำไปแอบแบบ มันน้ำตาซึมฮะ เพราะเห็นทุกคนต่อสู้แล้วก็ ไม่ย่อท้อนะครับมันทำให้คนข้างในมันมีกำลังใจในการต่อสู้ครับ
ก็หลายๆคนทักว่าอ้วนขึ้นนะครับก็อ้วนขึ้นจริงๆเพราะว่ากินอิ่มนอนหลับนะก็บอกเลยว่าอยู่ข้างนอกอยู่ข้างในก็เป็นนักต่อสู้เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรที่จะมาเปลี่ยนเราไปได้นะครับแล้วก็อยู่ข้างนอกอยู่ข้างในก็ไม่ได้หงอเหมือนกัน
ประเมินร่างกายของไม้อาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ร่างกายของไม้ เป็นปกตินะครับ แล้วก็ ไม่ได้ลงปอดแบบอานนท์นะครับแล้วก็จริงๆอาการ ค่อนข้างที่จะกลับมาปกติแล้ว แต่ก็ยังต้อง
น้องๆก็
กักตัวให้ครบ
ดูโอเคนะคะ
28 วันเนาะตามที่คุณหมอสั่งนะครับเพราะว่า
หายห่วงหายเหนื่อยเลยค่ะกิจกรรมที่เราทำมา
ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเชื้อที่เราได้รับมาเนี่ยมัน มีการหลบซ่อนอยู่อีกหรือเปล่า อย่างนั้นก็ต้องกักตัวให้ครบตามที่คุณหมอกำหนดนะครับ
ตอนนี้กักมากี่วันแล้วอะครับ
แล้วต่อไปนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรทำหรือเปล่าฮะ
เอาคำถามไหนก่อนดีครับ
ตอนนี้ฮะ
ทำไมนะครับ
ยังจะเคลื่อนไหวต่อไปยังไงบ้างครับ
การเคลื่อนไหวมีแน่นอนครับ ต่อไปยังไงต้องติดตามชมอีกครั้งนะครับ แต่พวกเราก็ต้องขอกลับไป เขาเรียกว่าตามข่าวที่พวกเราไม่ได้รับนะครับณขณะที่เราอยู่ในเรือนจำนะครับ เราก็จะพยายามตามข่าวแล้วก็ติดตาม การทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายใดก็ตามนะครับ ก็พยายามจะตามข่าวให้เร็วที่สุด แล้วก็ การเคลื่อนไหวมีอยู่แน่นอนครับ ไม่บอกแล้วอย่างเพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าเราไม่เปลี่ยนไปแน่นอนแล้ว เราไม่ลด สิ่งใดเด็ดขาดไม่มีการสร้างเพดานให้ตัวเองอีกแล้วนะครับ เราจะ รักษาความกว้างความไกลความไปได้ในหัวข้อในข้อเรียกร้องของเรา อย่างนี้ต่อไปนะครับ จะไม่มีการสร้างอะไรมาคุ้มพวกเราอีกแล้ว จะไม่มีอะไรมากั้นพวกเราอีกแล้วนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมอุดมการณ์เดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม
อยากให้ พี่น้องนะครับช่วย ติดตามเพื่อนเราอีก2คนนะครับ ที่ยังไม่ได้ออกมาก็คือ คุณจัสตินนะครับ
แซมกับจัสติน
จัสตินเขาได้รับประกันตัวในคดีแรกแล้วนะครับ แต่ว่ามันเหลืออีก2คดี ซึ่งทางทนายความก็จะเร่งประกันตัวภายในวันพรุ่งนี้ให้จัสตินก็ได้ออกมาข้างนอกเพราะว่าเราก็รู้ว่าบรรยากาศในเรือนจำตอนนี้โควิดกำลังระบาดอยู่นะครับ อีกน้องอีกคนหนึ่งคือน้องแซมนะครับ ซึ่งน้องเขาไม่ได้มีสัญชาติไทยนะครับเขาเกิดบนแผ่นดินไทยนะครับ แต่ว่าเขาเป็นเด็กที่ตกหล่นนะฮะซึ่งคนแบบเนี้ยในประเทศไทยมันเยอะมาก โดยเฉพาะตามตะเข็บชายแดนหรือว่าในกรุงเทพนะครับ ที่พ่อเป็นคนไทยแต่ไปมี ภรรยาเป็นคนต่างชาติ แล้วก็ตกหล่นจากตำรวจไป ก็คงต้องรีบประกันตัวออกมา เพราะว่าแซมก็ติดโควิดเช่นกันนะครับ ก็ จะต้องเร่งประกันตัวกันออกมานะครับ ส่วนคดีของกลุ่มราษฎรแล้วก็กลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวด้วยกันเนี่ย พวกเราก็ ใช้กองทุนนะครับ แล้วก็ประกันตัวออกมา ไม่ว่าจะเป็นแถว1แถว2คนที่มีสปอตไลท์จะเรียกว่าคนที่ปราศัยหรือว่าคนที่เคลื่อนไหวธรรมดา เราจะยืนยันว่าเราจะประกันตัวออกมาทั้งหมดนะครับ เพื่อออกมาร่วมต่อสู้นะครับ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ เพราะว่าเส้นชัยมันรอเราอยู่ข้างหน้านะครับ อีกไม่ไกลนะครับ อีกไม่ไกลจริงๆ
ใช่ค่ะ อีกไม่ไกล
ขอบคุณนะครับ
ยกเลิก